ปู่แล้ว
เคนเคนปู่มาแล้วลูก เคนปู่มาแล้ว
ได้ละ หลวงปู่น่ะ นิมนต์ทางพี่ครับ
ครับทุครับทุก่อนครับทุฮะ
ไม่เข้าใจเลย
ครับเห็นอยู่
นิมนต์อาทิตย์หน้าคุณครับ
อ่ะด้านนี้ นั่นครับครับปู่แล้วครับปู่
โยมเกือบไปข้างหลังนะไม่นั่งกับพระไม่ได้นะ
เออออกจาก
เอาเสื่อผืนไปต่อท้าย
ออกจาก
ไปเดี๋ยวของ
ออกจากเสือเหลืองเลย
ออกจากเรือเดินเลย
ออกแต่สัญญาไม่กลัวทนายเขาบรรลุบอกใจเลย หลวงพ่อประเทศที่อเมริกาสามสิบสามรัฐ คิดตามผมนะหลับตาคิดนะ อเมริกาใหญ่ไหมใหญ่ หนึ่งรัฐของเขาขนาดไหน
เกือบเท่าประเทศแล้ว
อ่าหนึ่งรัฐของเขาเกือบเท่าประเทศไทย ถูกไหมแล้วโยมลองนั่งหลับตาเนี่ยเอาสามสิบสามประเทศไทยแปะกันนะ แล้วองค์กรศาสนาเขาจะไม่เพ่งเหรอ โอ้ไม่ได้นะนี่ นักบวชท่านนี้ อันตรายกับบ้านเรานะคริสต์เห็นไหมคริสต์ของเขามันคริสต์นี่
ผิดผิด
แล้วหลวงพ่อประเทศสามสิบสามรัฐน่ะ คิดดูเหอะ ประเทศไทยว่าใหญ่แล้วเอา เรามีพระเก่งๆองค์หนึ่งหรือว่าศาสนาของเขาอ่ะเก่งๆคนหนึ่งแล้วมาบ้านเราแล้วเราทำแบบหลวงพ่อ โยมคิดว่าองค์กรของเขาบ้านเขาเนี่ย จะทำยังไง ถึงไม่แสดงถึงไม่แสดงออกโจ่งแจ้งต่อหน้าก็ต้องมีการทำแบบลับหลัง ว่าองค์กรพวกนี้มีองค์กรมันมีองค์กรลับนะ
ครับ
องค์กรความมั่นคงทางศาสนา ทางการปกครองทางอะไรของเขาเนี่ยยิ่งอเมริกาด้วยเขารับกับเราเยอะ แล้วปูชาไปอเมริกากลับมาเป็นไงก็เป็นอย่างเงี้ย มันมี story นะโยมคิดให้ดี
อย่าพาน้องตากแดดมากนะลูก
ๆปูชาปูชาอยู่บ้านเราดีๆพอไปอเมริกากลับมาเป็นไง
หนูไปนู่น เออบอกสีเคนอย่าพาน้องตากแดดมาก
ก็เป็นเหมือนหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไปอเมริกากลับมาก็เป็น
อืม
แล้วมีท่านมหาท่านหนึ่งก็ที่ผมเพิ่งบวชใหม่ผมก็ยังไม่รู้หรอก ตามหลวงพ่อไปที่หลังไปอเมริกาเหมือนกันกลับมาเป็นเรียบร้อยสักพักมานะ
อืม
เนี่ย ถึงว่ามันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรอกองค์กรพวกนี้ อเมริกาที่แทรกซึมอยู่ทุกที่นะไม่ว่าจะเป็นพวก องค์กรที่มันเกี่ยวกับเรื่องสงครามภายในภายนอกภายในการเมืองพวกนี้มันเขาจับสอดแทรกหมดแหละ และอย่างหลวงพ่อก็มีกรรมเก่าด้วย อ๋อ เออกรรมเก่าด้วยอาจจะเคยไปทำเขาไว้